ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ร้านนี้จะเป็นร้านเดียวที่ผมขออนุญาตครับ ขอทำร้ายเขา ทำร้ายด้วยความรัก ผมถือคติอยู่อย่างหนึ่งรักแค่ไหนกินแค่นั้นวันนี้ผมรักมากก็ กินมากหน่อยนะครับ จะกินให้พรุ่งนี้ร้านปิดเลย สวัสดีคนดูทุกคนครับผมพีทอีทแหลกนะฮะวันนี้ผมจะพามาร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ครับผมแล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนี้เป็นบุฟเฟ่ด้วยนะฮะหัว79เองก็คือไม่แพงนะครับแล้วก็กินได้ไม่อั้นด้วยที่สำคัญเนี่ยปกติผมจะบอกนิดนึงว่าเวลาผมไปร้านพวกนี้ไม่เชื่อย้อนดูเทปเก่าๆผมได้นะเราก็จะกินประมาณ 2-3 ชามเพราะราคาเขาถูกอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้ครับผม ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ร้านนี้จะเป็นร้านเดียวที่ผมขออนุญาตครับ ขอทำร้ายเขา ทำร้ายด้วยความรัก ผมถือคติอยู่อย่างหนึ่งรักแค่ไหนกินแค่นั้นวันนี้ผมรักมากก็ กินมากหน่อย กติกามีไม่ยากครับผมนี่เข้ามาถึงชำระเงินก่อน1หัวครับเท่าไหร่ครับ
79 บาทค่ะ
นี่นะ โอเคค่ะ ขอบคุณครับเรียบร้อยเราได้บัตรนี่เรียบร้อยนะฮะเราก็มารับชามพร้อมกับเส้นตรงนี้ขอบะหมี่ครับที่นี่เขาก็จะมีบะหมี่กึ่งครับผมแล้วก็มีเส้นหมี่เส้นบะหมี่เส้นเล็กแล้วก็เส้นใหญ่นะครับผมตะกี้ผมสั่งบะหมี่ไปนะ ชามธรรมดายังไม่ได้บอกว่ากี่ก้อนเขาลวกให้ผม3ก้อน นี่เราได้เส้นบะหมี่แล้วครับนี่นะฮะ ไปแล้วเราไปเติมเครื่องกัน นี่เลือด ใส่หย่อมหนึ่ง ไปอันนี้คือหนังไก่หนังไก่เราเว้น ข้อไก่ เว้น เท้าไก่บางคนชอบมากตีนไก่เนี่ยตุ๋นไปเปื่อยเนี่ยชอบมากอ่ะผมเว้น เขา มีแต่น่องไก่ใหญ่ๆอ่ะเอาอันนี้ เอาสัก5น่องก่อนนะ อันนี้เป็นช่วงสะโพกกับอกครับ1พูดจริงชามเดียวก็คุ้ม ในส่วนตัวผมนะแล้วก็ไปใส่น้ำครับ โหน่ากินนะหอมเลยนะฮะไปเราไปปรุงกัน ผมอยากให้กินแบบ เป็นเบสน้ำเดิมเขาก่อนแล้วเป็นไง โอเคน้ำเขาทำรสแบบกลางๆนะครับไม่ได้แบบหนักไปทางรสอะไรนะ ไม่มันกินมันต้องเริ่มแบบเผ็ดๆไงมันถึงจะแบบ ที่ผมถือยุกยิกยุกยิกเพราะผมร้อนฮะ
ตูนถือให้ดิแล้วพี่ก็ปรุง
อ๋อได้ดิอะ ลองดูดิมันร้อนป่ะ
โยนถ้วยทิ้งอะ
จุนร้อนป่ะ
โอ้
เอ้ยโอ้โห
นิ้ว
ทั้งวันนะโอเคพูดเองนะ
จัดระเบียบนิ้วไม่ถูกแล้วตอนนี้
ผมเป็นคนชอบกินเปรี้ยวเค็มเผ็ดนะครับ ชามแรกไปที่โต๊ะกัน มาครับชามแรก รสชาติโอเคเลยนะแต่น้ำเขาทำแบบต้องมาปรุงเพิ่มเอาหน่อยครับเพราะว่าเขาทำรสกลางๆมาเติมมาหน่อยนะขอลองมะระเขาสักชิ้นนะ ความขมเหลือนิดเดียวแต่นุ่มมากอร่อยครับมาเราลองกินไก่บ้างน่องใหญ่ๆเลยครับ โอ้ น่องเขาดีครับเจ๋งอ่ะ นี่ครับ ดีแล้วเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยเราไปกินอย่างเงี้ยถามนิดนึงเดียวเราได้5น่องใหญ่ๆแบบเนี้ยกับบะหมี่สัก3ก้อนถ้าเป็นร้านอาราคาร์ทปกติเนี่ยอยู่ประมาณราคาเท่าไหร่
คิดน่องละ15
จริงเหรอน่องเปล่า15 บาทเหรอ อุ้ยได้ค่าก๋วยเตี๋ยวแล้ว ได้แล้วได้แล้ว อุ้ย เลอะเทอะ แต่ที่ตะกี้ผมสะบัดเสื้อเลอะเลยอะที่ตรงนี้ยังมีรอผลิตภัณฑ์ซักผ้า หรือ เสื้อผ้าที่เขาเคลมว่าเวลาราดน้ำแล้วน้ำซึมลงไปเลยอะซึมแบบกินแล้วไม่เลอะอยาก จีอะไรสักอย่างที่ผมใส่กางเกงใน <laughs> มาเข้าได้นะฮะ คือแค่วางอยู่ในชามอะก๋วยเตี๋ยวไก่อะเนื้อมันก็หลุดออกนอกน่องเลย อันนี้บ่งบอกถึงความ นุ่มนะครับ หมดแล้วเนาะ อ๋อไปเติมจานสองนะครับ เนี่ยได้ชามก็เอาชามเก่ามารอที่ลวกเส้น แล้วก็ทำเหมือนเดิมวนๆไปเราจะวนลูปยังไงครับ
เหมือนเดิมครับหนังเว้นข้อเว้น ตีนไก่เว้น
แล้วก็ไปเอาน่องโอ้ ดูดิเขาก็เติมเรื่อยๆเลยเนาะ ไป
มองตาขวางเลย
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น สัก3น่องเนาะ พอโอ้โหกำลังสวยเลย โอ้น้ำซุปแม่งเขาร้อนทุกชามเลยอะ แต่มาละอร่อยมากอะ เนี่ย ใครที่ดู YouTube เทปนี้อยู่นะฮะ ก็จริงๆแล้วใครอยากจะฝึกงานหรืออะไรนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาที่พีทแหลกได้นะครับผม editor 3-4 คนอะแต่ไม่มีคอมให้นะ มีคอมเองด้วยพื้นฐานอะมีโน้ตบุ๊กเองแต่ตัดง่ายนี่ตัดง่าย
พี่คาดหวังว่าจะได้อะไรจากน้องมากกว่า
น้องเขาต้องคาดหวังว่าจะได้อะไรจากเราหรือเปล่า ชามนี้แบบปรุงแบบเด็ดขึ้นเยอะเลยอ่ะ ไอ้ท็อป อากาศเมืองไทยมันยังไงวะ ตอนนี้อากาศมันหนาวเหรอ
หนาวดิ
หนาว ขอเหตุผลได้ไหมทำไมถึงใส่เสื้อตัวนี้มา
ซักผ้าไม่ทัน ซักผ้าไม่ทัน เหลือแต่ถอดเสื้อมาทำงานแล้ว
จริงป่ะแล้วมันไม่ถอดเสื้อมาทำไม
ดูหุ่นผมด้วยเซ็กซี่มั้ง
แล้วทำไมไม่กินเบฟิต้า
พี่ไม่ให้
โอ้โห ไม่อุดหนุนกูเลยว่างั้นโอ้ แล้วถ้าเกิดผอมลงอ่ะ
ผมบวชให้
พูดเองนะ
บวชกล้วย
ขอหวานๆนะตัด ไม่เวลาเรากินเยอะเราไม่ต้องกลัว ผมบอกแล้วว่าก่อนนอนอ่ะแค่เขาเรียกว่าแพ็คคู่หุ่นดีของผมคืออันเนี้ยกินก่อนอาหารนะครับ3 มื้อกินได้วันละ3 ซองส่วนอันเนี้ยคือกินแค่ก่อนนอนนะครับ ซองเดียวสบายท้องแน่นอน สุดยอดมาก ไปฮะเดี๋ยวเราไปต่อชามที่3กัน วันนี้ก็ต่อแถวลวกเส้นเหมือนเดิมนะครับไปข้าม เอาเหลาสักชามไหมเหลาน้องไก่ ไป เดินมา เรามาใส่น้ำก่อน มา อันนี้ครับ เราไม่ปรุงครับไป ไม่ ไป เปื่อยมาก โอ้โห น้ำเปล่าเขาก็หวานอยู่นะ ดีนะ เยี่ยมเลยนะ ดีเลยนะ นุ่มๆ เยี่ยม
ใครปล่อยเข้ามา เวร
<laughs>
โอ้โห โอ้โห้
โอ ยยังไม่บอกแล้วนะ
เฮ้ยอุ้ยนี่คุณ
มา เอาเลยไหนๆก็เข้ามาแล้วทำตัวตามสบายทำเหมือนร้านตัวเองมาเลย <laughs> กูสายย่องมาแล้วนะ มันเห็นไหมโอ้
ไม่บอกไม่อะไรด้วยนะคุณ
พอบี้เข้าเขารู้เลยว่าร้านอะไรเขารู้แล้วนะตอนแรกเปิดเทปมาบี้ พูดว่าเฮ้ยวันนี้ครับผมจะพามาร้านก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ร้านหนึ่งแต่ปกติตอนผมไปร้านบุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านอื่นเนี่ยผมจะกินแค่
อืม
2-3 ชามเองผมจะกินไม่เยอะก็คือไม่อยากทำร้ายเขา
เออ อืม
แต่วันนี้เป็นข้อยกเว้นและจะยกเว้นร้านนี้ร้านเดียวเท่านั้นที่ผมจะกินให้เยอะที่สุดถ้ารักเท่าไหนให้กินเท่านั้น
เออ
เนี่ยกูรักมึงมากเลยบี้รักมากเลย
รักมากอ่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は
ใครปล่อยเขามาโอ้โห
รักบี้มากจะเจอเกาเหลายาวนี้ก็ไม่อยากจะร้องกันเลยกำไรกูไปไหนเนี่ย
ไปหมดแล้วไปกับพี่อ่ะ
เฮ้ยบี้ถามนิดนึงเดทำไมมาขายก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์
ผมชอบไปกินข้าวตอนเที่ยงเนี่ยผมก็จะเลือกกินก๋วยเตี๋ยวเพราะมันง่าย
มันกินง่ายๆอ่ะ
แล้วก๋วยเตี๋ยวไก่เนี่ยมันชัดเจนตรงที่มันเน้นพวกไก่ไหนๆพื้นที่ตรงเนี้ยตอนกลางวันก็ไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าเฮ้ยเติมก๋วยเตี๋ยวไก่ไปดีไหม
เฮ้ยก็ดีนะอันนี้ดีมาแล้วผลตอบรับเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ดีครับผมก็แต่
คน พี่เห็นคนเข้าเรื่อยๆนะ
ใช่คนเข้าเรื่อยๆครับแต่จะเริ่มไม่ดีก็ตรงนี้ครับ <laughs> เต็มที่เต็มที่
แต่เขาให้เต็มที่จริง
เต็มที่เต็มที่ครับ
อุ้ยแวะมาได้จริงๆอยู่ที่เดียวกับเดอะสกาหมูกระทะนะฮะ
ใช่ครับ
แวะมาได้ตรงข้ามสิ่งที่พวกเรารักกัน
อือฮึ
นะยูโทเปียแวะเข้ามา ทีมงานเขาจะมาถ่ายเทปของเขานะครับเขาจะถ่ายเทปของเขาเดี๋ยวบี้เข้ามาอดเซอร์ไพรส์แล้วครับไม่ได้เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวให้บี้อ่ะไปเตรียมตัวถ่ายเทปก่อนไปขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณพี่พีทเต็มที่ครับเต็มที่ครับผม
โอเค เต็มที่แต่มันกัดฟันแบบเต็มที่ <laughs> มา ดีนะ ที่นี่ดีเนาะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ที่กินแล้วไม่อิ่มปกติร้านอื่นกินแล้วอิ่มนะ แต่ร้านนี้เป็นร้านเดียวที่ผมกินแล้วผมไม่อิ่ม ไม่รู้เป็นไร หรือว่าเรากินด้วยความรักแบบพอเรากินอะไรด้วยความรักมันจะทำให้เรารู้สึกแบบอิ่มเอิบใจแล้วก็กินได้ตลอดเวลา จะกินให้พรุ่งนี้ร้านปิดเลย ตะกี้นุ่มมากเปื่อยเลยก็ไม่นุ่มได้ไงน้ำยาปรับผ้านุ่มสองฝานุ่มกว่าเสื้อกูอีก <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นไม่มี เติมกัน รอบที่สี่รักเท่าไหนกินเท่านั้น
เต้า
ไม่ปิดแล้วคลิปอะเทปนี้รันยันร้านปิดอะ รักเท่าไหนกินเท่านั้นฮะ ตายดูตาย จะได้ไม่รู้สึกผิดตอนออนเทปไป พอเจ้าของเขาได้มาเห็นแล้ว โอ้โหแม่ค้า วันนี้สวยจังครับ โหย4 ชามเองกินไม่เยอะเลยวันนี้ที่จริงอยากกินเยอะกว่านี้แต่ สงสารบี้มัน79เจอคนอย่างกูนี่แย่นะจริง วันนี้มีความสุขจริงนะ ดูหน้าผมก็บ่งบอกได้ อยากเป็นคนคนหนึ่งที่บี้ไม่ลืม หมดแล้วนะครับไปะเราไปเติมอีกชามหนึ่ง ยังไม่ได้กินแห้งเลย ต่อแถวนะเห็นไหมผมบอกแล้วคนเรื่อยๆนะ คนเยอะมากฮะ เฮ้ย คนเยอะนี่ต่อนานมากไม่กว่าจะได้นะ ไม่คุณไม่เห็นใจผมวะเนี่ย
พี่ยังไม่เห็นใจเจ้านายผม
อันนี้เปิดมานานแค่ไหนครับพี่
เปิดประมาณ3 สัปดาห์เลยครับ
3 สัปดาห์เนี่ยแหละพรุ่งนี้ปิดได้แล้ว
มีโอกาสอยู่พี่ โอ้สุด
มันต้องมีวันแย่ๆของเรามั่ง
วันแย่
วันแย่ๆของเราแต่เขาก็ไม่บ่นนะเนี่ย ปากไม่บ่นนะแต่ใจอะคิดมากเลย
ไม่บ่นนะพี่ก็เต็มที่เลย
อยากจะแบบ หนัก ไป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 เดี๋ยวเราต่อคิวก่อนโอ้โหแสบจริงๆ
นี่แสบจริงๆคุณ
แสบจริงๆคนเข้ามาเรื่อยๆนะต่อคิวกันได้รับความนิยมอยู่นะครับก๋วยเตี๋ยวไก่บี้เดอะสกา ไม่ธรรมดาสวัสดีครับ
น้องๆขออยากถ่ายรูปด้วย
มาสิมาเลยครับมา
แล้ววันนี้พกเจลลี่มาด้วยไหมคะ
สวัสดี พกครับผม
จะขอซื้อสัก
อ๋อไม่พกมาทานเองครับผม มาเลยลูกมา ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผ่านช่องทางอย่างเดียวเลย
สั่งผ่านช่องทางอย่างเดียวครับขอบคุณนะครับเห็นไหมลูกค้าเบฟิต้าครับ ผมบอกแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยคนยังไม่ลองเนี่ยถือว่าแบบพลาดนะไปหาลองกันได้เลยนะครับผมติดต่อเข้าไปได้เลยนะครับช่องทางเนี่ยผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้เข้าไปสอบถามได้นะครับผม ถ้าไม่ดีจริงเนี่ยผมไม่ขายหรอกนะตอนนี้มีคนหลังจากซื้อไปเขาก็มาซื้อซ้ำเรื่อยๆ ถามว่าเอ้ยดีเหรอเปล่ามันน้อยนะก็เลยซื้อบ่อยหน่อยเอาล้อเล่นล้อเล่น พร้อม พร้อมแล้ว ไปแล้วครับผม ไปแล้ว เลยก็เหมือนนั่งแข่งกับเขาเลยเนาะ โอ้ หมดแล้ว จริงๆก็ ถามว่ารักมี่บ้างไหมเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นน้องที่รักมากๆนะครับแต่ผมไม่อยากรักเขามากจนเขารู้สึกเกลียด <laughs> เดี๋ยวเขาจะเกลียดเอาก็เป็นในซีรีส์ของก๋วยเตี๋ยวไก่นะ ผมก็ทำร้ายเขาเยอะที่สุดอะทุกรายก็วันนี้จริงๆแล้วอะก็เกินราคา79 บาทไปนานแล้วนะถ้าใครอยากจะมาเนี่ยก็มาได้นะตรงข้างศูนย์วัฒนธรรมนะครับหรือตรงข้ามยูโทเปียก็ได้นะครับผมแวะมาได้เลยที่เดียวกับ เดอะสกาหมูกระทะแต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยเขาจะขายเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์79 บาทนะครับผมตั้งแต่9 โมงเช้าจนถึงบ่าย 3 โมงแวะมาได้เลยนะครับก็ คุ้มค่าแน่นอนนะครับก็แนะนำนะไปอีกหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวไก่อยากให้ลองมานะครับผมใครชอบเทปนี้ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับหรือถ้าใครมีร้านบุฟเฟ่ต์ร้านไหนดีๆหรืออะไรเงี้ยแนะนำคอมเมนต์มาบอกใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับเราจะได้มีร้าน ไปถ่ายให้คนดูเยอะๆนะครับผมใครอยากจะสนับสนุนอะไรก็ติดต่อมาได้นะตอนนี้มีโปรเจกต์จะทำ reaction ต่างประเทศ ก็ติดต่อเข้ามานะครับเผื่อไป tie-in อะไรกันที่นู่นนะครับผมไม่มีตังค์ไปเรากำลังหางบไปถ่ายต่างประเทศทำ reaction ที่นู่นกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับฝากนี่หน่อยครับผมนี่เลยอีกทีหนึ่งครับเบฟิต้าเอสครับผมผลิตภัณฑ์ใหม่ของผมที่เพิ่งออกมานะครับเบฟิต้าเอสนะครับลดความอยากคุมความหิวบำรุงสมองนะครับเปลี่ยนไขมันให้เป็นพลังงานได้ด้วยตัวนี้เยี่ยมจริงๆนะเป็นเบฟิต้าเอสเนี่ยทานก่อนอาหารได้เลย 15-20 นาทีนะครับครั้งละ1ซองเท่านั้นนะครับผม3มื้อทานได้เลยส่วนอันนี้ครับเบฟิต้าเจลลี่ของผมนะครับผมทานคู่กันยิ่งดีอันนี้ทานแค่วันละซองตัวนี้นะครับผมช่วยปรับสมดุลลำไส้ล้างสารพิษในร่างกายทานเยอะๆเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะรับรองตื่นขึ้นมาสบายท้องแน่ถ้าอยากหุ่นดี แพ็คคู่ไปเลยจ้าฝากหน่อยนะครับผมวันนี้ไม่มีอะไรแล้วใครก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่ก็มาแวะที่ร้านบี้ได้นะครับไปก่อนครับสวัสดีครับผม